สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์นะคะ จะมาทายของคนเกิดปีระกาในเดือนกันยานะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดปีระกานะคะ ว่าในเดือนกันยานี้ดวงชะตาของท่านจะเป็นแบบไหนมั่งนะคะ ดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ดูนะคะว่าคนเกิดปี ระกาในเดือนกันยา ดวงจะเป็นยังไงความรักการงานการเงินนะคะ โอ้เจ็บป่วย เครียด ไม่ใช่เจ็บป่วยเครียด กังวลนะ กังวลทุกข์ร้อนเหลือเกินในเดือนกันยาเนี้ยนะ คนเกิดปีระกา ถ้าคุณเจ็บป่วยอยู่ก็มัน การเจ็บป่วยจะหมดไป แต่นี้มันอยู่ในการเครียดของคุณนะ เครียดเรื่องความรักนะคะความรักแต่มันมีการแบ่งปันให้มีความสุขความรัก ความความรักเนี่ยมาช่วยให้คุณหายเครียดได้นะ แต่คุณก็มีความคุณเครียด คุณมีความทุกข์ปัญหาชีวิตหมายถึงงาน งานคุณมีปัญหาคุณเหน็ดเหนื่อยกระแบก แต่คุณเป็นคนที่ถ้าเป็นผู้ชายผู้ชายที่อบอุ่นนะ คุณมีความสุขเนี่ยจะเป็นหญิงชายอะไรแล้วแต่และไพ่ชุดนี้มันคุณมีความเครียดความกังวลในเริ่มต้นของคุณเนี่ย เครียดทุกข์ร้อนคิดไปเอง ทะเลาะกับตัวเอง ทะเลาะกับความคิดนะ คุณอย่าวิตกกังวลอะไรมากนะ ความรักคุณก็มีให้ในครอบครัวความรักแบ่งปันกันดี การการงานในหน้าที่การงานคุณแบกไว้เยอะ แต่มันเป็นพลังงานที่ดีคุณทำงานของคุณด้วยตัวเอง มีความสำเร็จราชานั่งนั่งถือถ้วย มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ในบ้านในครอบครัวของคุณนะ ในที่การงานนะ สนุกสนานเป็นเดอะฟูลนะ ใช้ใช้ชีวิตเหมือน คุณเครียดถึงสมองคุณจะเครียดแต่คุณเดอะฟูลคุณเครียดไม่นานใจคุณก็แบบว่า เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย จะโกรธก็โกรธไม่นาน จะเครียดก็เครียดไม่นานเนี่ย ชีวิตอยากเที่ยวอยากท่องเที่ยวนะ มี หกดาบนะที่ ภาระที่คุณแบกนะ ภาระที่คุณแบกที่คนเคยเครียดเคยทุกข์เคยร้อนไม่ต้องกลัวคุณไปส่งไปได้สวยเหมือนว่าคุณเคยอุ้ยขัดสนจะทำยังไงดีจะส่งเงินค่างวดไม่มีค่ารถไม่มีค่าเช่าบ้านไม่มีเนื้ออะไรแล้วแต่ตามแต่กลุ่มก้อนที่คุณทำอยู่แต่คุณก็ไปได้คุณพาคุณจะเป็นหญิงหรือชายแต่คุณจะเป็นผู้นำนะพาพาคนในครอบครัวคุณไปให้ถึงฝั่งเนี่ย หกดาบนี่ไม่ได้มีอันตรายคือความสำเร็จคุณจะถึงฝั่งคุณแล้วคุณความสำเร็จคุณจะถึงฝั่งคุณแล้วด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณเนี่ยคุณฝ่าฟันไปได้ในกลางเรือกลางแม่น้ำเนี่ยคุณมีความสำเร็จเนี่ยความสำเร็จคาถาเนี่ยคือให้ความสำเร็จให้ความอบอุ่นไม่ว่าจะเป็นความสุขการงานการเงินแล้วแต่คือความสำเร็จคือหนึ่งคาถาคุณช่วยได้แต่เก้าคาถาของคุณนะตอนนี้ทำไมจะไม่เครียดล่ะคุณแบกแบกภาระไม่ว่าจะภาระของใครคุณแบกภาระคุณทำทำอะไรไว้แบบไม่คิดแต่คุณแบกภาระไว้เหน็ดเหนื่อยเหลือเกินนะถ้าเป็นผู้ชายผู้ชายคนนี้เข้มแข็งอบอุ่นนะ ที่คุณอยู่อยู่ในบ้านคุณเนี่ยแต่ทุกวันเนี่ยคุณแบก เหน็ดเหนื่อยยังไงคุณก็แบกที่คุณมีความเครียดความอะไรนะก็มีคำตอบให้แล้วว่าคุณเครียดหมายถึงคุณกลัวไม่มี จะทำจ้างไม่เสร็จจ้างบ้านไม่เสร็จทำอะไรไม่เสร็จแต่คุณมีความสำเร็จให้นะถึงเริ่มต้นจะเครียดแต่ว่าเดือนกันยายนเนี้ยคุณยังมีสิ่งชดเชยให้ความสุขให้อะไรของคุณนะคะ ราชาให้ความสำเร็จราชาหนึ่งคาถาเนี่ยไม่ได้ไม่ใช่มีราชาให้ความสุขอย่างเดียวราชาถือถ้วยเนี่ยให้เงินคุณกินให้อุดมสมบูรณ์ให้มีความสุขถึงจะไม่มีตัวเหรียญลงมาแต่เพราะความน้ำพักน้ำแรงของคุณไงล่ะทำให้ครอบครัวมีความสุขนะคะความสำเร็จงานที่คุณเครียดคุณรับไว้ชิ้นใหญ่เนี่ยหรือว่าคุณรับบ้านไว้คุณผ่อนรถไว้อะไรแล้วแต่เนี่ยที่เป็นชิ้นใหญ่ๆโตๆเนี่ย คุณนั่งแท่นเป็นราชาได้เลยคุณทำได้คุณฝ่าฟันไปได้คุณมีความสำเร็จไปได้เป็นกำลังใจให้เลยสำหรับคนเกิดปีละกาในเดือนกันยาเนี่ยชีวิตมันเหมือนเหนื่อยนะแต่คุณก็มีเก้าเหรียญชะตาของความสำเร็จคุณทำเสร็จแล้วคุณก็กลายเป็นคนรวยหมายถึงว่าคุณเป็นคุณทำเสร็จนี่คุณมีเก้าเหรียญเท่าความสำเร็จคุณมีคุณมีให้นะคะความสำเร็จคุณมีให้คุณเลยเก้าเหรียญอันนี้เพราะว่าไงอ่ะเนี่ยแบกเหนื่อยพอพอเสร็จแล้วคุณผ่อนบ้านเสร็จอ่ะคุณก็เป็นเหมือนคนรวยแล้วใช่ไหมคะก็อ่ะคุณมีเงินเนี่ยเพื่อไปผ่อนบ้านมีเงินเพื่อไปผ่อนรถเป็นของของตัวเองทางนั้นคุณไม่ได้ไปทำเพื่อคนอื่นเพื่อครอบครัวของคุณทางนั้นเนี่ย สิบเหรียญคุณเนี่ยที่คุณแบกมาใหญ่ๆใหญ่ๆเนี่ยในเดือนนี้ให้อดทนอย่าไปท้อที่คุณแบกมาใหญ่ๆเนี่ยในวันข้างหน้าวันต่อๆไปของคุณเนี่ยคุณเป็นเศรษฐีได้เป็นคนรวยเก้าเหรียญนี่คนรวยสิบเหรียญนี่เศรษฐีนะถ้าถือราชาราชาถ้าถือลาใบนี้ไม่รู้อะไรนะคะใบนี้ยังไม่รู้อะไรถ้าตกในราชาถือหนึ่งเหรียญคือผู้ชายผู้หญิงคนนี้คนเกิดปีละกาในเดือนกันยาคือดวงมหาเฮงนะคะ อ๋อฟาร์มสุขค่ะฟาร์มอุดมสมบูรณ์คุณมีเนี่ยคุณไม่ใช่คนจนคุณสามารถทำให้ครอบครัวคุณมีฟาร์มเนี่ยจากน้ำพักน้ำแรงจากที่คุณต่อสู้ดิ้นรนเลยครอบครัวคุณมาเนี่ย คุณเริ่มต้นคุณทุกข์ร้อนเหลือเกินจะไปไหวไหมไปรอดไหมจะทำได้ไหมจะสำเร็จไหมทั้งทั้งที่ติดขัดอยู่นะคะแต่ตอนนี้คุณมีเฮคุณความสำเร็จคุณมีให้ต่อไปนี้พอคุณเสร็จจากการเหนื่อยชีวิตเลยครอบครัวมีความสุขความสำราญมีสิบถ้วยเนี่ยอุดมสมบูรณ์มีปาร์ตี้มีแข่ง มีสิบถ้วยมีปาร์ตี้มีจะมีงานงานเสร็จงานสมรสหรือว่างานอะไรแล้วแต่งานที่คุณมุ่งมั่นคุณมีเฮเชียคุณใช้ชีวิตยังมีความสุขในครอบครัวพาครอบครัวมีความสุขความสำเร็จมีให้เพราะฉะนั้นคนเกิดปีละกาในเดือนในเดือนกันยาเนี่ยพอเริ่มต้นเปิดมาว่าเป็นความทุกข์เป็นความเครียดคุณเครียดของคุณเองคิดของคุณเองไม่ใช่ภัยร้ายเพราะต่อไปคุณอดทนพอปลายเดือนกลางเดือนคุณก็ จะมีแต่ส่วนมากมันมองมองไม่ได้เห็นว่าเป็นลาภลอยนะคะมองเห็นว่าเป็นความสำเร็จที่คุณบากบั่นต่อสู้มาให้ความสำเร็จกับคุณนะคะให้คุณมีความสุขในครอบครัวมีฐานะที่ดีขึ้นค่ะดูแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ